ถึงนะครับ ถ้ำเสือเขาขวาง ที่บางสะพานน้อย เป็นบรรยากาศในสวนยางครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ สำนักสงฆ์ถ้ำเสือครับ อยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปดูว่าบริเวณด้านในถ้ำเสือแห่งนี้ จะมีอะไรบ้าง วันที่ผมมานี้ไม่มีใครอยู่ครับ เพราะพระอาจารย์ บอกว่าติดนิมนต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พวกผมก็ขออนุญาตแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจบริเวณกันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามา กับสักการะบูชาก่อนครับสักการะไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน จะมี รูปของพระอาจารย์ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่บริเวณนี้ครับ ตรงบริเวณหน้าถ้ำ ตรง ข้างบนเห็นว่ามีค่างครับ หลายตัวมาก ประมาณ 3-4 ตัว ด้านบน สงสัยน้อง คิดว่า พวกเราจะเอาอาหารมาให้เขา ตรงนี้ก็จะเป็น พระศิวลี แล้วก็ หลวงปู่ทวด แล้วก็พระพุทธรูปปางนาคปรก สมเด็จพุทธาจารย์โตครับ พรหมรังสี ส่วน บริเวณภายในถ้ำผมไม่แน่ใจว่า จะมีไฟหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ตรงนี้มีไฟ ส่องหรือเปล่า แต่เห็นต่อสายไฟเข้าไปครับ แต่อย่างว่าผมไม่กล้าเข้าไป มืดมากครับ ขออนุญาตนะครับ จะเห็นว่า เป็นห้องโถง แล้วก็มีปล่องข้างบนสูงมาก นี่คือเถาวัลย์ โอ้โห เถาวัลย์ มีเถาวัลย์เส้นหนึ่งครับ ดู ขออนุญาตนะครับ นี่คือบริเวณถ้ำ ตรงนี้ไม่ลึกนะครับ แล้วก็จะมีข้างบนมีปล่อง เป็นโพรง เป็นต้นไม้ แล้วก็จะมีเถาวัลย์โอ้โห ดูเถาวัลย์สิครับ Amazing มาก มหัศจรรย์ครับ เถาวัลย์สวยมาก ขึ้นไปตรงโน้นข้างบนเลยครับ ที่จะเป็นปล่อง มีแสงสว่างส่องเข้ามา จะสังเกตว่าตรงนี้ เสียดายไม่มีไฟครับ ผมก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไป ขออนุญาตนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือ เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์หรือเปล่านะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะส่องไฟเข้ามา เห็นไม่ถนัดครับ โอ้มีค้างคาวบินด้วยครับ ไม่รู้ว่าด้านในมีอะไรบ้าง แต่มืดเกินครับ วันนี้พระอาจารย์ก็ไม่อยู่ด้วย อ๋อแค่ปลั๊กไฟเข้ามาเฉยๆ ผมก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในครับ ตรงบริเวณอาคารโน้น น่าจะเป็นที่ปฏิบัติธรรม สำหรับผู้คนที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ หรือว่าเป็น กุฏิพระอาจารย์ ก็ไม่รู้อีกครับ อ๋อน่าจะเป็นกุฏิพระอาจารย์ครับ ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนกับว่าฝนจะตก ไม่แน่ใจว่าเป็น กุฏิหรือว่า ศาลาเพื่อมาปฏิบัติธรรมนะครับ
เข้าไปได้อีกนะ
ก็จะมีทางเดินโอ้
อาจจะไปเจออะไรอีก
ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะมี ทางเดินเข้าไป เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดู ตรงนี้ดูครับว่า คืออะไร จะเป็นทางขึ้นทางลง ทางตรงทางซ้ายทางขวา น่าจะมีถ้ำเยอะครับบริเวณนี้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจริงครับ แต่อากาศวันนี้ชื้นๆครับ ไม่รู้ข้างบนคืออะไรด้วย จะเป็นถ้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับ ส่วนตรงไปด้านนี้ ก็จะเห็นว่ามีทางเดินไปเรื่อยๆ แต่ดูเงียบครับ ดูเงียบสงบมากบริเวณนี้ โอ้แล้วจะมีถ้ำด้วย ด้านหน้าผมเป็นถ้ำครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าถ้ำอะไร ขออนุญาตนะครับ โอ้ เป็นถ้ำครับ แต่ไม่รู้ข้างใน โอ้มีเสียงตุ๊กแกด้วย ส่วน ตรงไปด้านโน้น ดูเหมือนว่าจะเป็นกุฏิครับ แต่เงียบสงบมาก ดูวังเวง ไม่แน่ใจว่าคืออะไร โอ้จะเป็น แต่ละจุดก็จะเป็นกุฏิ ไม่ทราบมีคนอยู่หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตนะครับ เงียบสงบวังเวงครับ บริเวณนี้ก็จะเห็นว่า น่าจะเป็นกุฏิครับ แต่ ไม่มีใครเลยครับ เงียบครับ ลมแรงด้วยตอนนี้ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น กุฏิ ศาลา ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็มีต่อไฟมาอยู่นะ โอ้แต่ดู วังเวงเอาเรื่องครับตรงนี้ น่าจะเป็น ที่ปฏิบัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรม นี่ครับพามาสำรวจที่พักสงฆ์ ถ้ำเสือของเขาขวางครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย
นี่เหมือนเขาเดินไปไหนกันได้เขาไม่รู้
แต่เราก็ไม่กล้าเดินนะครับ
สำรวจป่า
ดูเหมือนว่าตอนนี้เรามาสำรวจป่ามากกว่าครับตอนนี้ แต่ดูเงียบมากครับดูเงียบสงบ ดูสิครับบริเวณนี้ เสียดายครับไม่มีใครอยู่ที่นี่ไม่งั้นก็จะได้ถามข้อมูล ว่าที่นี่เป็นมาอย่างไร ตรงนี้มีอะไรบ้าง เอาละครับแดดเริ่มออกแล้วไปดูกันครับข้างบน แต่เงียบสงบมาก ขออนุญาตนะครับ โอ้ ดูสิครับ สายตาดูดีๆนะ
ไปไหนวะเนี่ย
สายตาดูดีๆนะ
อุ้ย สวยว่าใบนี้
ก็เลยไม่รู้ว่า บริเวณนี้อันตรายหรือเปล่า ถ้ามีข้อมูลหรือสอบถาม กับใครสักคน ขออนุญาตนะครับ อ๋อเป็นกุฏิ ดูเสียวๆนะ โอ้เยอะแยะเลยถ้ำ โอ้โหด้านในลึกลับครับ จะเห็นว่ามีกุฏิ มีถ้ำ
มีห้องน้ำอีกอะนี่
น่าจะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ โอ้เป็นห้องน้ำที่สะอาดนะ โอ้ตรงนี้ปฏิบัติธรรม โอ้ โอ้ ห้องน้ำเพิ่งสร้างใหม่ครับ ดูดีอยู่เลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาปฏิบัติธรรมที่นี่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลา ไม่แน่ใจว่าเป็นถ้ำอีกเปล่า แต่รอบๆนี้ก็จะมีต้นไม้ ปกคลุม เหมือนว่าเป็นที่ ปฏิบัติธรรมของอาจารย์ครับบริเวณนี้ เป็นศาลาปฏิบัติธรรม วงเวงแล้ว
ไม่ต้องปีนแล้วแหละ
ก็น่าจะไม่ได้แค่บริเวณนี้แหละครับ สงบร่มรื่นครับบริเวณนี้ แต่ก็ดูวังเวง อยู่นะ แต่สำหรับ ปฏิบัติธรรมแล้วผมว่าโอเคนะ สงบร่มรื่น แล้วก็จะมีห้องน้ำ สะดวกสบายครับผมว่านะถ้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่
เดี๋ยวระวังไอ้ตรงแตนนะ โอ้โห
เกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ ดูสิครับรังเบ้อเริ่มเลย ออกมาไกลๆโอ้เดินผ่านมาได้ไงเมื่อกี้
นครเฉียดเลย
รังเบ้อเริ่มเลยครับ แต่เขาทำทางขึ้นมาดีมากเลยครับ เป็นเส้นทางทำ เป็นซีเมนต์แล้วก็มีบันไดขึ้นมา เดินขึ้นสะดวก ด้านโน้นน่าจะเป็นเขานะสูงนะ
เที่ยวเลย
ตอนแรกผมก็นึกว่ามีเฉพาะจุดบริเวณด้านหน้าถ้ำ ที่เป็นศาลา แต่พอเดินเข้ามาแล้วโอ้โห มีหลายจุดทีเดียวครับ แล้วก็ทุกจุดทุกศาลาก็จะมีห้องน้ำ ก็น่ามาปฏิบัติธรรมครับ นี่แหละครับบริเวณนี้แหละครับคือ เขาขวางครับ เป็นที่พักสงฆ์ถ้ำเสือเขาขวาง โอ้ ดูสิครับสวนยาง เมื่อเช้าฝนน่าจะตกนะ นี่แหละครับ เมื่อกี้ผมเดินไปบริเวณโน้น ทางโน้นก็จะมี ศาลา เป็นศาลาปฏิบัติธรรมครับ มีหลายจุดทีเดียว ใครสนใจมาปฏิบัติธรรมก็มาได้ครับ ที่พักสงฆ์ถ้ำเสือ อำเภอบางสะพานน้อยครับ สงบร่มรื่นครับบริเวณนี้ กี้ ผมไปด้านโน้นมาแล้ว เดี๋ยวทีนี้จะลองเดินไปดูด้านนี้สิ ว่า ทางนี้จะมีอะไรบ้าง แต่บอกก่อนนะครับว่าพวกผมขออนุญาตพระอาจารย์แล้ว ก่อนที่เราจะมาถ่ายทำ พระอาจารย์บอกว่า ถ่ายได้เลย ภูเขาลูกนี้ก็ดูใหญ่นะ
เขาขวางนะ
โอ้นี่ศาลาน่าจะเป็น ศาลาประกอบพิธี ต่างๆครับ ศาลาใหญ่ ด้านนี้น่าจะเป็นศาลาที่ ประกอบพิธีทางศาสนาอะไรต่างๆครับ แต่ชั่วโมงนี้ดูเหมือนว่า ฝนมืดมาแล้วครับ ฝนมืดมากตอนนี้ มืดตึ๊บเหมือนว่าฝนจะตก